สวัสดีครับ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับโครงการวิจัยที่ใช้เทคนิคทางนิวเคลียร์และเทคนิคที่เกี่ยวข้องนะครับในการวิเคราะห์องค์ประกอบต่างๆของเมล็ดกาแฟไทยที่มาจากแหล่งปลูกต่างๆ เพื่อวิเคราะห์ความแตกต่าง แล้วก็จัดทำฐานข้อมูลครับ โดยเมล็ดกาแฟเนี่ยเป็นผลิตผลทางการเกษตร ซึ่งมีมูลค่าทางเศรษฐกิจเนี่ยสูงมาก แล้วก็มีการเติบโตของตลาดอยู่เรื่อยๆ อย่างต่อเนื่องเลยนะครับ โดยประเทศที่ผลิตกาแฟเนี่ยก็ส่วนใหญ่เป็นประเทศในเขตร้อนนะครับที่อยู่แนวเส้น equator นะครับ โดยประเทศที่ผลิตกาแฟได้มากที่สุดเนี่ยหลักๆก็จะมีประเทศอย่างเช่นบราซิล เวียดนาม โคลัมเบียนะครับ อินโดนีเซีย แล้วก็เอธิโอเปียนะครับ โดยการบริโภคกาแฟเนี่ยของผู้บริโภคเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงไปตามเวลาที่ผ่านมานะครับ ถ้าเรามองไปย้อนร้อยกว่าปีที่แล้วเนี่ยการบริโภคกาแฟเนี่ยก็เป็นการบริโภคแบบง่ายๆนะครับ เป็นอะไรเป็นเครื่องดื่มปกติที่กินแล้วก็มีแรงในการเพิ่มพลังในการทำงานนะครับ ซึ่งเราเรียกว่าเป็น first wave ของกาแฟ แต่ว่าต่อมาเนี่ยเราก็มีสิ่งที่เรียกว่าเป็นคลื่นลูกที่สองของกาแฟ ก็คือการเติบโตของบริษัทหรือร้านกาแฟที่เป็นเชนใหญ่ๆ อย่างเช่น Starbucks เป็นต้นนะครับ โดยร้านกาแฟก็เหมือนกับเป็นบ้านหลังที่สองของผู้บริโภคนะครับ แต่ว่าเราจะมาพูดถึงในปัจจุบันนะครับคลื่นลูกที่สามของกาแฟเนี่ยนอกจากสิ่งต่างๆเหล่านั้นแล้วเนี่ยผู้บริโภคเนี่ยมีความสนใจมากขึ้นว่ากาแฟเนี่ยมันมีรสชาติเป็นยังไงนะครับ มีกลิ่นมีรส มีมีการบริโภคที่ละเอียดมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีความสนใจว่าเมล็ดกาแฟเนี่ยมีที่มาจากที่ไหนบ้างครับ เพราะฉะนั้นข้อมูลต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการพิสูจน์กลิ่นรสหรือว่าการตรวจสอบด้วยวิธีทางวิทยาศาสตร์เนี่ยก็เป็นสิ่งที่จะมาช่วยเราได้ว่าเมล็ดกาแฟเนี่ยมาจากไหนนะครับ โดยโครงการนี้เนี่ยเราก็จะมีการเทคนิคในการนำเมล็ดกาแฟจากที่ต่างๆของประเทศไทยนะครับ โดยหลักๆแล้วประเทศไทยเนี่ยจะปลูกเมล็ดกาแฟประเภทโรบัสต้านะครับในภาคใต้ อย่างเช่นในจังหวัดชุมพรหรือว่าระนองนะครับ แต่ว่าเราก็มีการปลูกเมล็ดกาแฟแบบอาราบิก้ามากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเชียงรายและเชียงใหม่ ซึ่งก็มีแหล่งปลูกอยู่หลายแหล่งนะครับที่มีชื่อเสียง โดยข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่เราจะศึกษากันเนี่ยนะครับในโครงการนี้ก็จะมี สี่ วิธีหลักๆนะครับ วิธีที่หนึ่งก็เป็นการวัดสัดส่วนไอโซโทปนะครับ เพราะว่าไอโซโทปเนี่ยของธาตุแต่ละตัวนี่จะมีน้ำหนักต่างกัน ถ้าเราใช้เทคนิคที่เรียกว่า mass spectrometry เนี่ยเราสามารถที่จะคัดแยกไอโซโทปต่างกันได้นะครับ หรือว่าวิธีที่สองเป็นการวิเคราะห์ธาตุองค์ประกอบโดยใช้รังสีเอ็กซเรย์ซึ่งเราเรียกว่าเทคนิค เอ็กซ์ อาร์ เอฟ นะครับ โดยรังสี เอ็กซ์ อาร์ เอฟ เนี่ยก็จะกระตุ้นให้ชั้นพลังงานในเมล็ดกาแฟเนี่ยเกิดการตื่นตัว และเวลาที่มันมีการคลายตัวลงเนี่ยมันก็จะมีการปลดปล่อยรังสีเอ็กซเรย์ที่มีพลังงานเฉพาะตัว ซึ่งก็สามารถที่จะบอกเราได้ว่าองค์ประกอบของธาตุต่างๆในเมล็ดกาแฟ ที่มาจากแหล่งต่างๆกันเนี่ยมันมีความแตกต่างกันเช่นไรนะครับ หรือว่าเทคนิคที่เราเรียกว่า High Performance Liquid Chromatography นะครับหรือ เอช พี แอล ซี เนี่ยก็เป็นการวิเคราะห์สารสำคัญอย่างเช่นกรดคลอโรเจนิกหรือว่าคาเฟอีนนะครับโดยใช้เทคนิคการละลาย การที่สารละลายเนี่ยจะพาสารสำคัญเนี่ย วิ่งไปตามท่อแล้วเราก็วัดเวลาที่มันใช้ในการเดินทางนะครับก็จะบอกได้ว่า สัดส่วนความเข้มข้นของสารต่างๆเนี่ย มันมีความแตกต่างกันยังไงบ้างครับ แล้วก็อีกเทคนิคหนึ่งก็คือการวิเคราะห์สารสำคัญ อย่างเช่นสารฟีนอลิกรวมนะครับโดยใช้ หลักการของการ reduction และ oxidation ระหว่างสารประกอบเชิงซ้อนต่างๆ โดยเทคนิคนี้เวลาที่เรามีการวิเคราะห์เนี่ยสารละลายก็จะมีการเปลี่ยนสีเราสามารถที่จะใช้ความเข้มของ ของสารละลายเนี่ยบอกถึงความเข้มข้นของ กรด ฟีนอลิกได้นะครับความสามารถในการขจัดอนุมูลอิสระหรือว่าการต้านอนุมูลอิสระเนี่ยเราใช้เทคนิคที่เรียกว่า ดี พี พี เอช แล้วก็ แฟลป นะครับในการวิเคราะห์ได้ดูการทำออกซิเดชันการทำปฏิกิริยาทางเคมีเราก็จะบอกได้ว่าเมล็ดกาแฟแหล่งนี้กับแหล่งนี้มีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระที่ต่างกันอย่างไรนะครับโดยเราก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าเรามีการใช้เทคนิคต่างๆทางวิทยาศาสตร์ในการวิเคราะห์คุณสมบัติของเมล็ดกาแฟเพื่อที่จะบ่งบอกเราได้ว่าเมล็ดกาแฟต่างๆเนี่ยมีคุณสมบัติทางวิทยาศาสตร์ทางเคมีทางฟิสิกส์เนี่ยต่างกันยังไงนะครับซึ่งข้อมูลเหล่านี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการจัดทำฐานข้อมูลแล้วก็บ่งชี้ความมีอัตลักษณ์ของเมล็ดกาแฟของไทยนะครับแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในการเพิ่มมูลค่าให้กับเมล็ดกาแฟไทยให้กับเกษตรกรด้วยครับ